โทนี่ โครส ผู้ที่กาลเวลาไม่สามารถทำอะไรเขาได้ ยังคงโชว์ฟอร์มสุดเฉียบคมในศึกแชมเปี้ยนลีก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง HYDROSPORT ที่จะมาวิเคราะห์เรื่องราวฟุตบอล ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่โทนี่ โครสลงเล่นในแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศ ระหว่างเรอัลมาดริดกับบาเยิร์นมิวนิก ย้อนกลับไปเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้ว โทนี่ โครสก็เคยลงเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกและเล่นในตำแหน่งที่ต่างออกไปเลย โดยสองทีมนี้ถือว่าเจอกันบ่อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของรายการนี้ ปีถัดมาหลังจากเกมนั้น โทนี่ โครสได้เล่นภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่ดันเขาลงมาเล่นตำแหน่งต่ำกว่าเดิม และช่วยเปลี่ยนแปลงสไตล์การเล่นของเขาไปเลย แม้โทนี่ โครสจะเคยยกย่องเป๊ปว่าเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยม แต่สุดท้ายโทนี่ โครสก็ตัดสินใจย้ายออกจากบาเยิร์นมิวนิกมาอยู่กับเรอัลมาดริดหลังจากที่เขาประสบความสำเร็จในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ ที่เรอัลมาดริด โทนี่ โครสต้องเล่นเกมรับเป็นหลัก คอยตัดเกมหน้าแนวรับ ซึ่งก็ทำได้ดีมากๆ แต่พอคาเซมิโร่เข้ามาและทีมต้องการความแข็งแกร่งในแดนกลางทำให้โทนี่ โครสต้องโดนดันไปเล่นทางซ้ายแทน แม้ตำแหน่งนี้จะดูไม่เหมาะกับกองกลางเก่งๆ อย่างโทนี่ โครสที่ควรจะยืนเป็นตัวคุมเกมตรงกลางมากกว่า เหมือนอันเดรีย ปิโลหรือกากา แต่สุดท้ายเขาก็กลายเป็นคนที่เล่นตำแหน่งกลางด้านซ้ายได้อย่างยอดเยี่ยมเหนือกว่ากองกลางคนอื่นๆในยุคนี้เลย ในเกมกับบาเยิร์นเลกที่สองเมื่อวันพุธที่ผ่านมาโทนี่ โครสเขาเล่นกองกลางด้านซ้ายได้อย่างยอดเยี่ยมเขาเล่นลงต่ำหนีคู่แข่งของบาเยิร์นตลอดเวลา ไม่มีใครตามประกบจริงๆจังๆ เลรอยซาเน่ ปีกขวาของบาเยิร์นมัวแต่จับตาดูแฟกลองเมนดี้ แบ็กซ้าย ส่วนจามานมูเซียล่า ตัวรุกเบอร์สิบ ก็มัวแต่ไปประกบโอเรเลียงชูอามีนี่เป็นหลัก ทำให้โครสไม่มีใครประกบตัว แม้แฮร์รี่เครนจะยืนระหว่างแนวรับกับกองกลางเหมือนจะคอยประกบเขา แต่เครนก็ไม่ได้รบกวนการเล่นหรือกดดันเขาเลย ดูจากสถานการณ์ตัวอย่างง่ายๆนี้นาโช เฟร์นันเดส กำลังครองบอลอยู่ และทางออกที่ชัดเจนคือการจ่ายบอลให้โทนี่ โครส ทั้งจูดเบลลิงแฮม และแฟกลองเมนดี้ ต่างก็ชี้ไปที่โทนี่ โครส เพราะเขาอยู่ในตำแหน่งที่ว่างเสมอ ไม่มีใครประกบเขาเลย หลังจากนั้นโทนี่ โครสก็คุมเกมได้อยู่หมัด จุดเด่นในการออกบอลของเขา คือการโยนบอลยาวไปหาดานี่กาบาคารทางฝั่งขวา ซึ่งเป็นบอลที่เขาเล่นหลายครั้ง จังหวะการจ่ายบอลแต่ละครั้งนั้นรวดเร็วและแม่นยำมาก แม้บางครั้งดานี่กาบาคารจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ว่างมากนัก แต่ความเร็วของบอลทำให้คู่แข่งไม่สามารถดักทางและแย่งบอลได้เลย โทนี่โครสยังสามารถจ่ายบอลด้วยเท้าซ้ายได้เหมือนกัน เหมือนกับลูกนี้ที่จ่ายให้กับแฟกลองเมนดี้ แต่เขาใช้เท้าซ้ายได้ไม่ค่อยมีพลังเท่าเท้าขวา ทำให้บาเยิร์นขยับตัวเข้ามาปิดพื้นที่ได้รวดเร็ว เป็นปัญหาให้เพื่อนที่รับบอลเล่นได้ยากขึ้น การที่โทนี่โครสยืนต่ำลงไปทางซ้าย ช่วยให้เขาเชื่อมเกมกับกองหน้าตัวเก่งอย่างวินิซิอุสจูเนียร์ได้ดีขึ้น ในครึ่งแรก เขามีจังหวะเปิดบอลที่เฉียบคมให้จูดเบลลิงแฮมที่ยืนอยู่ทางด้านซ้ายกลางสนาม และโทนี่โครสเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างเกมรุกได้อย่างไม่ต้องสงสัย โอเรเลียงชูอาเมนีทำหน้าที่ตัดเกม ส่วนเฟเดริโก บัลเบเดเน้นเติมเกมรุก ทำให้โทนี่โครสมีโอกาสเปิดบอลไกลได้มากขึ้น ตัวอย่างจังหวะนี้ โทนี่โครสตั้งใจจ่ายบอลไปให้จูดเบลลิงแฮม แต่ถูกเดลิกตัดบอลได้ทัน ยิ่งเกมเล่นไปเรื่อยๆ แนวรุกสามคนของเรอัลมาดริดเหมือนจะได้รับอิสระให้เล่นที่ไหนก็ได้ ก็ยิ่งรวมตัวกันอยู่ทางซ้ายของสนาม ซึ่งเป็นจุดที่น่าจะได้รับบอลยาวไปข้างหน้าได้ดี ในครึ่งหลังจูดเบลลิงแฮมขยับเข้ามาเล่นตรงกลางมากขึ้น ขณะที่วินิซิอุสจูเนียร์ดึงความสนใจออกไปทางด้านซ้าย และสร้างความปั่นป่วนให้กับโยซัวคิมิดด้วยการเลี้ยงบอลพริ้วๆอยู่บ่อยครั้ง ความสัมพันธ์ในการเล่นระหว่างโทนี่โครสกับวินิซิอุสจูเนียร์ชัดเจนมากขึ้นตั้งแต่ในเลกแรก เมื่อโทนี่โครสจ่ายบอลทะลุช่องได้อย่างเฉียบคม บวกกับวิ่งหลอกแนวรับของวินิซิอุสจูเนียร์เพื่อหลุดการประกบของคิมมินแจ จนกลายเป็นประตูแรกของเกม สิ่งเดียวที่ขาดหายไปจากฟอร์มการเล่นของโทนี่โครสในเกมนี้ คือลูกจ่ายแทงทะลุช่องในแบบเดียวกับเกมที่แล้ว แต่เราก็ได้เห็นไม้ตายของโทนี่โครสนั่นคือการหลอกใช้เท้าเพื่อเปลี่ยนทางบอลเวลารับบอล ช่วยให้จ่ายบอลหนีออกจากคู่แข่งได้เลย นี่เป็นสไตล์การเล่นแบบฉบับของเขาเลย ก่อนที่จะรับบอล เขาเหลือบไปมองเพื่อเช็คตำแหน่งของจูดเบลลิงแฮม เหมือนรู้อยู่แล้วว่าจะส่งบอลไปทางไหนก่อนบอลถึงเท้า อันโตนิโอ รูดิเกอร์จ่ายบอลให้กับโทนี่โครสทำให้คอนราดไลเมอร์รีบพุ่งเข้ามาประกบโทนี่โครสอย่างรวดเร็ว โทนี่โครสไม่ได้ใช้เท้าขวาข้างถนัดเข้าควบคุมบอล แต่ปล่อยให้บอลไหลผ่านตัวไปทางซ้าย ซึ่งทำให้ไลเมอร์ต้องเปลี่ยนทิศทางการวิ่งเล็กน้อย เพราะคิดว่าโทนี่โครสอาจจะเลี้ยงไปทางซ้าย แต่จริงๆแล้วเขากลับแตะบอลเข้าด้านในด้วยเท้าซ้าย เปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็ว ทำให้ไลเมอร์พุ่งไปผิดทาง การวิ่งที่ชาญฉลาดนี้เปิดพื้นที่ให้โทนี่โครสจ่ายบอลทะลุช่องไปให้จูดเบลลิงแฮมได้อย่างง่ายดาย ไลเมอร์รีบวิ่งกลับมาที่ตำแหน่งเดิมอย่างรวดเร็ว เข้าปะทะจูดเบลลิงแฮมจนล้มลง ทำให้โรดริโกได้ยิงฟรีคิกในระยะอันตราย แต่มานูเอล นอยเออร์ก็เซฟไว้ได้อย่างสวยงาม ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากการคุมเกมในแบบของโทนี่โครสเลย โทนี่โครสเล่นได้ drop ลงเล็กน้อยในช่วงครึ่งหลังของเลกที่ สอง น่าจะเพราะแฮร์รี่เคนถูกสั่งให้ประกบเขาติด ด้วยวัย สามสิบสี่ ปี ทำให้โทนี่โครสเริ่มมีปัญหาในการลงเล่นให้ครบ เก้าสิบ นาทีมากขึ้น ลูก้าโมดริชที่เคยยืนข้างเขาในตำแหน่งกองกลางด้านขวา ก็มักจะลงเล่นเป็นตัวสำรองแทน โดยรวมแล้วอันเชลอตติวางแผนการลงสนามของโทนี่โครสได้ดี อาการบาดเจ็บไม่ใช่ปัญหา เขาลงเล่นได้เกือบทุกนัดในลีกฤดูกาลนี้ และเพิ่งถูกพักเต็มๆเป็นครั้งแรกในเดือนกุมภาพันธ์ กับเกมเยือนเกตาเฟ่ เพราะเรอัลมาดริดมีเกมดาร์บี้กับแอตเลติโกมาดริดอีก สาม วันต่อมา และในเกมนั้นโทนี่โครสกลับเป็นคนที่เล่นดีที่สุดในสนาม เขาถูกพักอีกครั้งกับมายอร์กาเพื่อเตรียมความฟิตกับเกมเอลกลาซิโกที่เอาชนะบาร์เซโลนาไป สาม ประตูต่อ สอง ซึ่งการันตีแชมป์ลีกได้สำเร็จ เอาจริงๆ โทนี่โครสแพ้เพียงครั้งเดียวในฤดูกาลนี้ ในเกมลีกนัดแรกที่เจอกับแอตเลติโกมาดริดแพ้ไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง แม้จะแพ้แต่เขาก็ยังยิงประตูได้ด้วย ซึ่งเป็นลูกยิงไกลอันยอดเยี่ยม ใกล้จะครบ สิบ ปีกับเรอัลมาดริด โทนี่โครสไม่เคยลงเล่นน้อยกว่า สี่สิบสอง นัดให้กับเรอัลมาดริดในหนึ่งฤดูกาลเลย โทนี่โครสมีโอกาสเทียบเท่าตำนานปีกซ้ายของเรอัลมาดริดในยุค หกสิบ อย่างปาโกเคนโต ที่คว้าชัยชนะเลิศยูโรเปียนคัพ หก สมัย ซึ่งเพื่อนร่วมทีมอย่างดานี่กาบาคาน นาโชเฟร์นันเดส และลูก้าโมดริชก็จะได้สถิติเดียวกัน แต่แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้ง หก ครั้งของพวกเขามาจากการเล่นกับเรอัลมาดริด แต่สำหรับโทนี่โครสเขายังมียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันสิบสาม กับบาเยิร์นมิวนิกอีกด้วยแม้ว่าเขาจะไม่ได้ลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศครั้งนั้นเพราะบาดเจ็บที่สนามเวมบลีย์และคู่แข่งคือดอร์ทมุนด์ผ่านไป สิบ ปี โทนี่โครสกลับมาเจอกับคู่แข่งและสนามเดิมอีกครั้งแต่ในฐานะนักเตะที่เก่งกาจขึ้นกว่าเดิมมาก โทนี่โครสถือเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในโลก เขาได้รับการยกย่องจากทักษะการจ่ายบอลที่แม่นยำเฉียบคมและการควบคุมเกมได้อย่างยอดเยี่ยม และในตอนนี้โทนี่โครสเขายังคงเป็นกำลังสำคัญให้กับเรอัลมาดริดและทีมชาติเยอรมนี ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ กดไลค์และกดติดตามช่อง นอกจากนี้อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนด้วยกระดิ่ง เพื่อไม่ให้คุณพลาดเนื้อหาใหม่ๆ เจอกันในคลิปหน้าครับ